เอาจิตมาใช้ได้เต็มที่
ครับผม ครับ คราวนี้ ขออนุญาตถามข้อที่สองนะครับ
ตอนนี้ข้อที่ต่อข้อที่หนึ่งนะอาตมาไม่ได้กำหนดข้อเลยเมื่อกี้พูดไปเรื่อยๆ
ครับ ข้อข้อที่สองกำลังจะถามครับ
อืม
คราวนี้จะถามว่าเป็นจริงหรือไม่ฮะ อันนี้ผมกำลังพาพาพวกเราพิจารณาในปัญหานะครับ คือ คำว่านามรูปที่เป็นปรมัตถ์ ที่สัมผัสได้ที่ปรากฏขึ้นมาเพื่อที่จะให้เราพิจารณาละหน่ายคลาย มันเป็นจริงไหมครับที่ว่าเราควรจะนำเอาเฉพาะรูปนามที่เป็นฝ่ายโลกียะเท่านั้นหรือ ที่เรียกว่ากามาวจร มาเป็นข้อกำหนดพิจารณา ให้เป็นวิปัสสนานะฮะ เพื่อละหน่ายคลายจากโลกี แม้ว่าพวกเราจะเป็น ผู้เจริญถึงขั้นมาเป็นอริยะแล้วเนี่ย ถึงแม้ว่าจะรู้โลกุตรธรรมนะแต่ความเป็นจริงแล้ว การไปกำหนดเอาโลกุตระมาพิจารณานั้น มาวิปัสสนานั้น ผมว่า มันจะมันจะได้หรือครับเพราะว่า ผมหมายถึงอย่างนี้นะเพราะท่าน การกำหนดเอาโลกียธรรมมาพิจารณาเพื่อเห็นไตรลักษณ์นั้นนะคือคือมัน เป็นส่วนที่ทำให้ทำให้เกิดการลดละกิเลสได้กำจัดกิเลสได้ นะ กำจัดความยึดมั่นถือมั่นที่เห็นผิด เห็น วิปลาส อย่างอย่างอย่างที่เรารู้กันมา เช่น ของ ไม่เที่ยงไปเห็นว่าเที่ยงเห็นของ ไม่ใช่ สุข ก็ไปกำหนดว่าเป็นสุขไม่ใช่ตนก็ว่าเป็นตนซึ่งสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นโลกิยธรรม ที่ควรที่ เหมาะสำหรับการพิจารณา แต่ว่าในส่วนของโลกุตตรธรรมนั้น มันมันคงไม่เหลือพอที่จะให้เอานำมาพิจารณาไตรลักษณ์ได้แล้วครับท่านนี่ผมเห็นถูกไหมครับ
คำว่าโลกุตระ มันหมายถึง คุณมีปฏิภาณปัญญาไหวพริบ ที่ฉลาด ฉลาดอะไรโลกุตระ มันไม่มีเรื่องอื่นเลยโลกุตระเรื่องเข้าไปหาเป้าเวทนา แยกกิเลสในเวทนาออก ผู้นั้นแหละคือผู้ที่รู้จัก สิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ เหนือกว่าโลกุตระเหนือกว่าเธอศาสดาใดๆตรัสรู้ ศาสดาใดๆตรัสรู้ก็เรื่องของศาสดาเทวนิยมต่างๆมีพระพุทธเจ้าเท่านั้นอเทวนิยมอเทวนิยมคือรู้จักเทวะรู้จักสภาพสอง และสุดท้ายก็รู้จักว่าสภาพสองนั่นคือสังขารเท่านั้น มันสังขารตามเป็นจริงมันไม่มีอะไรไปผสม จบ แล้วก็อยู่กับสังขารนั้นตามเป็นจริง เพราะงั้นสิ่งที่มันไม่ใช่สองที่สังขารกันสองสังขารกันแล้วก็เกิดอันหนึ่งอีกอันหนึ่งเป็นสาม เรียกว่าสังขาร สังขารที่สะอาด ปรุงความปรุงแต่งตามความเป็นจริง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง เออสองไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไปจากสองแล้วไม่มีอะไรเป็นสองครึ่งเป็นสามเป็นสี่อะไรไม่ใช่หนึ่งบวกหนึ่งก็ต้องเป็นสองสิ นั่นคือความเป็นจริง ที่ยกตัวอย่างง่ายๆ ผู้ที่รู้ความจริงแล้วก็ทำความเป็นจริงตามความเป็นจริงเท่านั้นก็คือสิ่งที่เกิดแล้วก็ตามสัจจะ เมื่อเกิดขึ้นก็ตั้งอยู่ก็ดับไปก็จบในตัวมันเองมันไม่มีอะไรมาบ้าบอที่เหลือเศษเหลืออะไรมาเป็น ความหลอก ความลวง ความต่างไปจากความจริง ขึ้นมาพอกหางหมูดินพอกหางหมูเป็นอะไรอะไรบานเบิกเป็น แหมนักปรุงแต่งนักครีเอทีฟศิลปินบ้าทำให้มันงอกมันงามมัน เงยมัน จนกระทั่งเต็มไปสิ่งที่มัน ไม่ใช่ของจริง จนไม่รู้ว่าอะไรเป็นของจริง คนก็ ต่างหลอกกันใครจะใช้มุมไหนหลอกกัน คนนี้เหมาะหลอกด้วยความสวย คนนี้หลอกด้วยความเก่ง คนนี้หลอกด้วยความหรูหรา คนนี้หลอกด้วยอะไรก็แล้วแต่มันก็หลอกกันไป ผู้ที่รู้ความจริงตามความเป็นจริงแล้วก็รู้ว่าเออไอ้แท้ๆมันคืออะไรคือสาระของอันนั้นอันนั้นอันนั้นจบ ไม่เมื่อย ไม่ลำบาก
บางทีปัญญาที่จะแยกแยะสาระเนี่ยค่ะ มันมันไม่ถึงค่ะบางทีมันมันก็ยังมีอวิชชาอยู่ ตรงเนี้ยค่ะที่จะแยกแยะไอ้ตรงนี้มันเป็นสาระความจริงตามความเป็นจริงที่มอง
คุณต้องปฏิบัติจริงๆไปมัวแต่ตรรกะไปมัวแต่ฟังรู้แต่ความหมาย และไม่ลงไปรู้ถึงจิตเจตสิกต่างๆเวลาสัมผัสแล้วคุณก็ต้องอ่านว่าเราเกิดกิเลสจริงหรือเปล่า มันเกิดแล้วเราก็ จะมีปัญญาเนี่ยเป็นตัวที่เกิดจากความชำนาญ ชำนาญในการรู้แล้วก็การที่จะละวาง การที่จะบอกว่าโอ้ไปเข้าใจผิดเพี้ยนเพี้ยนมันไม่ใช่มันต้อง อันนั้นคืออันนั้น เห็นด้วยตาก็คือรูปอย่างนั้น อย่างอย่างจริงแท้ไม่ไม่มีอารมณ์แซมไม่มีอะไรอื่นมาเป็นรูปเปลี่ยนแปลง ขวดนั้นก็คือขวด ไม่ได้มีสวยไม่สวย ไม่ได้มี เอามาเปรียบเทียบกับอะไร เออมันเหมาะสมก็คือเหมาะสมควรใส่อันนี้เนาะ ก็จบในตัวเขาใส่ใส่ได้ทำได้มา ใช่อันนี้ พอเหมาะพอดี มีความคิดใช้ดี ก็จบ ไอ้นี่คือไอ้นี่อะไรอะไรก็คือหนึ่งเดียวมันไม่มี รู้แต่สาระตรงตัวของมัน
ตรงนี้
นั่นไม่ต้องไป
แต่
อื่นอื่น มันตรงมันตรงมันดีเพราะมันถูกตรง ไม่ใช่ดีเพราะปรุงแต่ง
ครับ
พ่อครูคะเมื่อคืนพ่อครู ได้พูดถึงการจัดเวที ที่เมื่อวานนี้ก็ดูสวยงามฟรุ้งฟริ้งค่อนข้างเยอะ
อะไรนะ
การจัดเวทีที่ประกอบด้วยทั้งดอกไม้อะไรหลากหลาย
กระเช้าผลไม้
กระเช้าผลไม้ ที่ก็ดูเพลินๆก็สวยดี
ใส่แม้แต่ฉลอมผูกโบมาอีกก็มี
ฟรุ้งฟริ้งดี
เอามาวางใส่เข้าไป
ค่ะ พ่อครูบอกว่าสวยงาม
มีเวลาเหลือไงพวกเรามีเวลาเหลือ ทำไปสารพัด เพราะว่ามันมันไม่ไม่ไป มันไม่ไปได้ตกทุกข์ได้ยากเพราะเรื่องต้องต้องหาใส่กินใส่ปากใส่ท้องใส่คลังใส่เซฟ นะหนึ่งรถที่จะต้องหาเงินใส่เซฟแล้วนี่โอ้โห อันนี้นี่ลดเมื่อยได้เยอะนะ คนที่ไม่ต้องไปหาเงินมาใส่เซฟเพิ่มเติมอีกแล้วโยดพอแล้ว ศูนย์บาทก็พอแล้วแล้วศูนย์บาทอยู่ได้ได้ไม่ตายเลยอยู่กับหมู่นี่สาธารณโภคีสบาย โอ้โหปรง แรงมากที่สุดเลยนะที่ไม่ต้องหาเงินเข้าเซฟอีกแล้วเนี่ย นอกจากไม่ต้องหาเงินเข้าเซฟเราต้องหาลาภหายศหาสรรเสริญ หาโลกีสุขทางรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ไอ้ทางที่ไม่ต้องรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเท่านั้นอะไรก็ไม่รู้ปรุงแต่งมาเรียกร้องว่าไอ้นี่น่าได้นะมีน่าเป็นสารพัดนับไม่ถ้วนเลย โอ้ขี้ม้าทาสีก็มาเนี่ยผู้หญิงเนี่ยขี้ม้าทาสีมาขายโอ้สวยเอามาประดับตกแต่ง นั่นน่ะมันก็หลอกทุกอย่างเลยแล้วเราก็ชัดเจนโอ้อย่ามาหลอกแค่อย่างนะ ทุกอย่างเราก็รู้สาระแล้วแค่นี้ก็พอ เกินกว่าปัจจัยสี่แล้วจะไม่มีอะไรนักหนา นอกนั้นก็เป็นเครื่อง บริขารเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวนี้มีบริขารใหม่ก็ต้องใช้กันนะใช่
สึกอยู่ไปอยู่มาบริขารจะเยอะมากเลย
นะ
บริขารมันจะเยอะต้องเอาออก
พอเราพอแล้วมันก็เลยเยอะแต่คนที่มันไม่พอนี่นะ มันไม่เยอะหรอกมันมีแต่จะเอาอีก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 อ่า
จะขาด จะขาดเข้าใจ
เออเนี่ยจะหาเอาออกก็สิมันเยอะ <laughs> ถึงเมื่อเอาออก
อ่า